ปั่นกันคนละหัวนะแต่หัวน้อยอันเนี้ยหัวในหัวใหญ่นี่มันน่าจะมันนะอย่างนี้อย่านี้ดีชอบไหมชอบสามตัวนี่นะสามตัวเอาชจำกินดิโอ้ ตอนนี้ก็พุทละนะฮะเด็กองกินพร้อมพี่น้องเอ้ยบ้านนี้อันนี้เจ้วน,นี่ก็พักลุอันนี้ก็ต้มป่าลุยบาทนี่ ทักทายสบายดีเอซี 4, ทุกท่านท,ที่ติดตามรับสม้มวันนี้ก็ามาพบมาพอกับบญ่าอีกเชียนเคยพี่น้องเอ้ยนี่ก็ามาตึกแห่ได้มไหีได้หลังจากเลิกเวะและ้วกบ่มีเนี่ยกินก็เลยลงน้องมันนี้ก็ได้สองคน,นเปอรัตนาเพ่เป็น,ปน,ปน,ปนมือกล้องนะเดี๋ยวค่อยสีลงไปพุละตึกยุ่กลางน้องพุละ ถ้าลุ้นมึงนำกันว่ามันจะได้ป่าอยู่บ่น้องกัห้องห้อมน้องกับได้กว้างคือไปเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนี้ไปกับขออายออกับพอบรรจบพนกับเบาปุ่นมาน้องกว้างอันนั้นนะแต่ว่าอันนี้น้องคนละน้องแล้วตัวนี้นะแต่ว่ามันก็มีมีกวาก้างไปเลยกับถ้าลุ้นมึงว่ามันจะมีป่าอยู่บ่ หรือว่าขโมยเอาไปหมดแล้วบ่กระดังไม่น้อยๆนึงนะกระบอกโห่าสิได้หรือบ่ละป่าก็ได้ถ้าลุ้นบ่ว่ามาสิมาหรืบ่นะทุกคนนะห้าโจ้บ่เลยแห่นี่คุณน้อยนึงอะ ลรามือง,งบาดท,ทำอิซว่ามันสิมาน,นี่บอกรึงโลได้ลงกว่านี้นะ Đi đi cái... đi đi. Đi. Đi chó, mọi người đi chỗ nghe chưa chăm tuổi 3 tuổi chăm tuổi chăm tuổi chăm tuổi đi, tuổi chăm จมจอมแหงก็ได้เจ้าน้นนนนาอยๆังมดกาปล่อยไม่จะเอาไนะเอาเลยทำนีเจอ ปลาก็ได้ปลาก็ขึน้นมากระู่แล้วนะพัฒนาเป็นคู่ปลาแล้วแล้วกับมันนี่ก็สิล้างพักลูกพักที่กินกับปนุนกับอันนั้นต้มปลาต้มเอาปลาก็ได้ ตุม่มชมกะคักอยู่นปลาไม่ใหญ่นะปลาน้อยอยู่อเอาปลาสามตัวพอได้แล้วไงมันิกะโอเคละจีมาเพ็ดก่อนมนเพ็ดมะเพ็ดแล้วก็เจ้าจีจัดการลู่พักก่อนยังเอาปลาลงมาตุ่มนะพักเอากระถือว่าเกมมากกระายเติบอยู่ได้นี่ผักกาดลู่ผักกาด ตันนี้ก็น้ำก็ถือว่าท่านพุฒได้นี่กำลังเริ่มพุธนำพุธก่อนจะเอาพักลงแล้วก็กโลพักแล้วจึงได้ต้มปลาต่อเลยปลาก็เอาบลายนะเอาสามตัวนึงหนองห้อมนึงชุดลายก็มีแต่ปลาเลี้ยงปลาป่อยได้ Oh, thịt cá sốt là Thì Khuân phải hơi lát nạ à, Khuân tắm Coi cả chi lộ bác to lên, à, Tắm lươi Lô mứt đều mới Phát cát, phát cát no. I meant a nó. À, new cut company. No, you like a good knowing you, hoặc noiny. Talking I is oh, day. Oh, for the nói way. Oh, god, when you make an annoying donny, day, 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 này day, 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 In chân tràu ngon là hiệu lèp nói chê lèp to rinõi nọn nhoi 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 nếu như hai mh... năm phốt con nhắn phát, sư. Anh mình luôn đấy Ở loi bắt đều lời Để Ở phong đi, điểm Mất Kanduan, mónina đuôn ní cảm ơn nè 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 มดแดงก็แถวกคือๆนี่ล่ะนี่ไฟก็กำลังลุกแหงนี่โอ้ตอนนี้ก็พุทธละนะบัานนี้ก็สิด้ไปเอาหางมุดแดงมาใช้ก่อนบัานนี้เอาหางมุดแดงมาเชื่อพดทธละเชื่อชมเลยบัานนี้หางมุดแดงก่อน Hàng mua đèn cái dù hơi hơi này Nhắn cái áo luôn đấy Nhi, tôn như Để hàng này cả Tụi này hàng tầm tụi này Nhi, Hàng bỏ xuống Nói chung là nó không sống cứng, không sống quá, vẻ vãi cứ câu. Sống hoặc sưu nó phút đi là, bữa nay cũng xịn mất quá, ok, okay. lên bà này khác là bụng bạn này bụng đây bạn này oh. phút máy bờ máy kiếm mà liếp nhau chấp cả Ờ, ừ. à, lẹp lói bà này bà này พี่กระบอตัวนึงอยู่ไงหัวกินน้ำกินอะไรอ่ะอืมโหมันก็คักเลยกินโหมันก็ันเดีโอ้เดีของกินพร้อมพี่น้องเอ้ยบ้านนี่อันนี้ก็แจว นี in ่ก็พ oh. ักลุอันนี้ก็ต้มป่าลุยบาดนี่จะตัดยาวๆลงมือได้กระตุก้งจำเจียวเป๊ะๆก่อนอ เป่ากันได้ก็่ว่ากินผมห้อนพรผมเมาครับพรผมเมากับคลักอยู่แต่ว่ากินผมห้อนนี่ห้อนพดก็บเร,รได้นะโลลิน้นนะโอเคอยุคลักลง

อย่ากินพื้นทองวานี่โก้มันครับน,นี่นี่กะข้ลระหัวนะนี่ปันกันคนลระหัวนะแต่หัวน้อยอันนี้ยหัวในหัวใหญ่นี่มันน่าจะมันนะต่างคนต่างมักหัวนะ

ามโตตัวนี้หัวน้อยตัวนี้นะปลาน้อยเว้าไม่เยอะเอาปลาน้อยละมันเหี่ยวเลยเอาขึ้นมาเลยถึงมันสิบ่มันมันก็แซดีอยู่ สุดยอดเนื้อหวานหวานแซ่บ เดี๋ยนี้นะใอ้นี่กาหลวกพักเราจะเจ,จียจะน้อย ผักก็มีกลางนะทุกคนนะ,ะกลางมนอาจิาได้กลางโอเคอยู่นะทุกคนนะ คลิปนี้ก็จะได้จบลาพี่น้องเลยไปผู้พอกันคลิปหน้าพล่อผู้พอกันไมหมเธอเนางนะขอความขอบใจที่น้องเบิ่งครับชม